นะครับพรุ่งนี้จะเซนดีลงประมาณ เที่ยงคืนครึ่งเลยครับ โอเคเราเข้ากันแล้ว หัวของเฮสจุสเซนสตาอะไรไม่รู้ มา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  มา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  ตอนนี้ครับ ขอบคุณ โอเค โอเค โอเค
ถึงมึงจะพยายามแค่ไหนเขาก็ไม่รักมึงหรอกฝากไว้คิดนะครับ ถึงมึงจะพยายามแค่ไหนเขาก็ไม่รักมึงหรอกฝากไว้คิดนะครับ
โอเคโอเค โอ้ย อย่าไป โอ้ย อย่ายุ่งกับดาเม่ของฉัน อย่ายุ่งกับดาเม่ของฉัน โอ้ย ไม่สบาย ไม่สบาย จะไม่ยุ่งกับดาเม่ แต่แต่ที่เรื่องตัวตาย ไม่ได้เรื่องกับดาเม่ ไม่ได้ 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 รักที่ตรงนี้ ที่ตรงนี้ ที่ได้ไหม ที่ได้ไหม ไหน นี่ก็ได้ก็เปล่านี่ก็ได้ก็ได้ เพื่อที่จะไม่ แล้วก็ซื้อมา แล้วดูให้ดูแล้วก็ดู ก็ตัวยังยังอย่างนี้ ไม่ได้ไม่ได้ให้ดู ดู โห ร้อยบอกร้อยบอกอะ ลงมาไหมไม่ลงได้ อืมไม่ไม่ไม่เลย เจ็บ เจ็บ โดนแน่ เราจะได้ จะได้ตายค่ะ ที่เขาไม่เข้าก็ไม่เข้าอ่ะ ขาเขา ขาเขาเข้าก็ไม่เข้า เขามันก็ไม่ หัว ใช้มันก็บอกโก้ มันจะเสียโก้ด้วย แล้วกัน รัก บล็อกเลย จริงๆรู้แล้วไม่ได้อ่านแล้ว แล้วตอนนี้ เขาตบอยู่เขาตบคนเล่นเล่นอยู่เลย นี่แหละ ตายหนึ่ง สองโอเคหนึ่งแต่ กดบล็อกกดบล็อกให้ทัน ทันไหม ถ้าถ้าไม่กินบล็อกไม่ได้เราเราไม่โดน หนึ่งหนึ่ง ที่ไม่ที่ไม่โดน โอเค อุ้ยตีไม่โดนเลยอ่ะเพราะอะไรวะ เออ ไม่โดนเลยวะ อย่าหลบดีอย่าหลบดีอย่าหลบดี อย่าหลบดีอย่าหลบดีไม่โดนเลยหลบอย่างเดียวโดน จ้างก็ตายหมดแล้ว ไม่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 ก็ตาย ไอเปอร์จบเลย ไปเหยียดล่าง เลือดก็เลยเลือดเต็มหลอด เหยียดล่างแถมที่กลับมาเต็มหลอดด้วย เลือดหลอดมัน เลือด ไม่ใช่แล้ว แต่ก็มาเอาคืน ตูน จำไว้ว่าตรงนี้ อ้าวตกใจเลย อยู่ไกลเลย ตรงนู้นหนู นั่นนั่นเอามาเลย บอกแล้ว ไอ้นี่ตายแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์โดนโดนแน่โดนนี่แน่ เดี๋ยวแน่จริง เนาะ
ถึงมึงจะพยายามแค่ไหนเขาก็ไม่รักมึงหรอกฝากไว้คิดนะครับ
อืมไม่โดนโดน โอ้ นี่ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย แต่จะเอาง่ายกว่าที่นะ ที่ ความไม่รู้ ไม่ได้เอฟเอฮ่า ได้เลยครับ อืม เจอเนี่ย คุณน้องผมคิดว่าเราทำกัน อืม อืมอืมไหน ไม่ได้ ฮ่า เราอะไร เราตรงนี้ ได้เลย อะไรตัวเกิด ตัวตัว โอ้ย ไม่ใช่ไอ้นี่ต้องตรวจ นี่ภาพที่ เป็นเหตุ นี่โดดลงมาได้เลย ไม่เคยนี่นะ โอ้ยที่นี่ ไปให้เลยไปให้เลยไปให้เลย ไปให้เลยไปให้ รันเนอร์ รันเนอร์เป็นโปรนะเป็นพวกยูทูบใครที่จ้างเป็นอย่างนี้ นี่ได้นะครับเฉพาะในเกมนะครับชีวิตจริงอย่างกากครับ โอ้ มีของให้เลย ขอนะ ไม่ให้ด้วยเหรอ ของเนี่ย ยอม แล้ว ไม่สนใจ หายวะ หาย นะหายวะ แล้วมันก็จะหนี ถูกไหม ถ้าหนีคือมันจะตาย ถ้าหนีเรื่องมันจะเด้งตลอด มันหนีดูดูให้ โดนอะไร ไม่เลย ไม่มีสิทธิ์หนี ไม่มีสิทธิ์หนีนะไม่มีสิทธิ์หนีนะ แกไม่มีสิทธิ์นะ ไม่มีสิทธิ์หนีนะ ต้องเอาไปแอบได้แล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวโดนขโมยแน่เลย พวกขโมยมันไม่ ขโมยโดนโจรขโมยนี่ไม่เคยได้ข่าว ขโมยไม่ได้ นะครับ เรียบร้อย แอบที่ นะ อ่ะเรียบร้อยเรียบร้อย โอเค ที่เหลือจะได้ทีมตรงนี้ ที่เหลือจะได้ทีมทีม หนึ่งสอง ที่ ผมขโมยมาดีนะ มันไป มันไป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  ไป ได้ แค่นี้นะ ผมรู้สึก เป็นเรื่องหมอยนะตัว เลือกที่จะเลือก นะนะ อืม โอ้ ไม่รู้เลย ไม่ตกดิ เล่นเลย หนูมันโอ้ตกด้วยด้วย เออ เออ เออเออตกเออ เรียบร้อยตกเลย เออ ไม่แต่ระยะ คือ นะ ระยะเกิดไปเจอเลย ไปเจอนี่เลย นี่โอ้โหไปเจอไปเจอ ไปเจอ ไม่แล้ว เออมันจะไม่มี ไม่ เออ เห็นแล้วปะ ไม่ไม่ต้องเลย มันรอเลยเหรอ ไม่ไม่ไม่ ไม่ตกเลย ไม่ตกเลย แป๊บน้ำ เมื่อกี้ตอน ไม่ได้ thank you ไหนไปไหนแล้ว บอกมา
ถึงมึงจะพยายามแค่ไหนเขาก็ไม่รักมึงหรอกฝากไว้คิดนะครับ
เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย คือจะบอกอาวุธนะ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่หนีเลยเหรอ ผมไม่ติด ไม่ติดไม่ติดไม่ติด ไม่ไม่หนีเลย เฮ้ย เก็บไปนี่ เดี๋ยว เฮ้ย
ถึงมึงจะพยายามแค่ไหนเขาก็ไม่รักมึงหรอกฝากไว้คิดนะครับ
ได้ปะ สวย นี่คือแค่นี้เลยนะ รันเนอร์มือโปร รันเนอร์ ไม่ใครหนีได้ อะไรอะไร
ถึงมึงจะพยายามแค่ไหนเขาก็ไม่รักมึงหรอกฝากไว้คิดนะครับ ถึงมึงจะพยายามแค่ไหนเขาก็ไม่รักมึงหรอกฝากไว้นะครับ ถึงมึงจะพยายามแค่ไหนเขาก็ไม่รักมึงหรอกฝากไว้คิดนะครับ
ต่อไป เออ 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 หัวฟ้าเสียงหัวเราจะ จะบอกเข้าว่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ เออ ที่ เลย เพื่อน โอ้ ถ้าเกิดจะกินจะกินนะ เพื่อน มันไม่ได้นะ โอเค เรื่องแล้ว
領域展開。タイムセルムーンパレス。領域展。